ไม่ยิงไม่ยิง นี่นี่อันนี้สโคนี่สโค ไม่ไม่โซกเตสโซกเตส โซกเตส โซกเตสโซกเตส ก็กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังรับชม อี เอ Mobile กันอยู่ด้วยนะผมวันนี้อยู่ช่อง TC TIGER Control นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะผมก็จะมาเสริมทีมกันอีกเช่นเคยนะแต่ว่า เราจะมาเสริมในแดนกลางเองนะซึ่งรอบนี้เนี่ยผมจะเน้นไปทางด้านของสมดุลนะก็คือ ซี เอ็ม ผมมีสองตัวใช่ไหมผมก็จะเอา ซี เอ็ม หนึ่งเน้นบุก ซี เอ็ม หนึ่งเน้นรับแล้วก็ ซี เอ็ม เนี่ยรุกจ๋าๆแล้วก็ C ซี ดี เอ็ม เนี่ยรับจ๋าๆเลยนะครับก็คือแบบเน้นสมดุลมากนะรอบนี้รอบที่แล้วเราเน้นสภาพร่างกายไปไงถือว่าตอบโจทย์มากรอบนี้ก็เลยลองเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นอ่าสมดุลดูบ้างนะผม และนี่ครับผมก็คือกองกลางที่ผมเสริมมานั่นเองนะผมซึ่งถือว่ามีแบบตัวดีๆเยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ครับผมแน่ เริ่มจาก ซี เอ็ม คู่นะผมจะใช้เป็นโรท่ามาติอุสคู่กับพอสโค ซี ดี เอ็ม ลอยคีน ซี เอ็ม โซกเตสนะผมนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมเสริมมาในวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวที่ผมจะให้มันลุกจ๋าๆเนี่ยจะเป็นพอสโคนะก็คือพอสโคจับคู่กับโซกเตสในแดนลุกมาติอุสเนี่ยจริงๆมันได้ทางรุกทางรับแหละแต่ว่าผมจะผมผมแบบว่าอัพเอ่อเขาเรียกอะไรอัพโลก็คือจะให้มันแบบว่าเด่นไปทางด้านของเกมรับมากกว่าลุกนะก็คือมันจะได้คู่กับรอยคีน นะก็คือเราจะได้เป็นว่าเราจะมีตัวลุกเนี่ยแดนกลางนะแดนกลางเราจะมีตัวลุกสองตัวรับตัวรับอีกสองนะครับถือว่าสมดุลมากนะรอบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้มาดู stat ตัวแรกนะผมเริ่มจากรอยคีนนะผมตอนนี้ร้อยสามนะเมส้มทีสามสิบตันนะผมนี่ตำแหน่งพวกเป็น ซี เอ็ม พลังงานห้าดาวเต็มถ้า skill สองดาว คุณสมบัติมีเนี่ยผมเน้น tackle แล้วก็ playmaker นะ skill ที่ผมอาจจะเป็นเนี่ยผมตั้งรับสี่แล้วก็จ่ายบอลหนึ่งถามว่าทำไมถึงอัพจ่ายบอลเพราะว่าเท้ามันไม่ค่อยดีครับเนี่ยเท้ามันเป็นสามห้าไงนะครับ แล้วก็ ฝีเท้าจะอยู่ที่ร้อยสิบเก้าการยิงแปดสิบเจ็ดการส่งบอลร้อยยี่สิบสี่การเลี้ยงบอลร้อยยี่สิบหกการตั้งรับร้อยห้าสิบหกนะสภาพร่างกายอีกร้อยสี่สิบอ่ะ คือตัวนี้โคตรแข็งนะบอกเลยรอยคีนนะครับนี่ค่าพลังไส้ในนะนี่ความเก้าร้อยร้อยสี่สิบสี่อ่ะนะครับ อารมณ์คล้ายๆแบบการ์ดอูโซ่เลยอ่ะเออนี่ นี่ผมแล้วก็ work rate เป็นปานกลางสูงนะครับตัวนี้นะเออไม่ค่อยช่วยเอ่อไม่ค่อยช่วยบุกนะวันนี้คือข้อดีนะครับ คือแล้วแต่นะบางคนอาจจะใช้เป็นคาฮันโดกูที่เป็น ซี ดี เอ็ม สายรับเอ้ยที่เป็น ซี ดี เอ็ม สายลุกก็ได้นะมันยืนที่ ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม แหละแต่ว่ามันจะมีร่างนึงที่มันเป็น ซี ดี เอ็ม ของ ที เอส นะครับการ์ดสีม่วงชมพูอ่ะเออนั่นแหละนะครับร่างนั้นนะมันยืน ซี ดี เอ็ม แต่ว่ามันเน้นลุกได้นะมันเอาไปลุกได้นะใครอยากได้เกมลุกก็ ไปคาฮาโนกูร่างนั้นก็ได้นะครับหรือไม่จำเป็นจะต้องเล่นตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม ก็ได้นะครับไปเล่น ซี เอ็ม ธรรมชาติดีกว่านะครับเออ ต่อไปนะผม ซี เอ็ม นะผมโซกเตสตัวนี้ร้อยสามเหมือนกันนะผมนะเมส้มเทนสามสิบตันนะนี่ตำแหน่งพ่วงเป็น ซี เอ็ม พลังงานห้าดาวเต็มนะ skill สี่ดาว คุณสมบัติมีเนี่ยผมฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูที่ไกลแล้วก็ยิงสายก้อยนะ skill ที่ผมอาจจะเป็นเลี้ยงบอลสี่แล้วก็จ่ายบอลหนึ่งนะผมแล้วก็ข้อดีของโซกเตสเนี่ยถนัดสองเท้านะแล้วก็ยิงคมเนี่ยมีความเร็วมีความพลิ้วด้วยนะเล่นได้เต็มเกมนะนี่คือข้อดีของโซกเตสนะฝีเท้าจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบห้าการยิงร้อยยี่สิบแปดการส่งบอลร้อยสี่สิบสองการเลี้ยงบอลร้อยหกสิบการตั้งรับหกสิบแล้วก็ สภาพร่างกายร้อยหนึ่งนั่นเองนะผมนี่ค่าพลังไส้ในประมาณนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะอัพยิงแต่ว่าโซกเตสมันตัวใหญ่ไงผมอยากให้มันแบบว่าพลิ้วๆกว่านี้นะก็เลยอัพเป็นเลี้ยงบอลนะให้มันพลิ้วเข้าไปอีกนะเพราะว่าตัวมันใหญ่นะมันทื่อๆหน่อย work rate เป็นปานกลางกลางครับอันนี้ก็อาจจะเล่นยากนิดหน่อยนะแต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ซึ่งเออที่เท่าที่ผมเสริมมาเนี่ยกองกลางทั้งสี่ตัวของผมเนี่ยมันจะเอ่อห้าดาวเต็มหมดเลยนะเออเดี๋ยวผมพามาดูอ่ะมาทิอุสนะผมตัวนี้ตัวนี้ผมอยากลองมาก ผมไม่เคยใช้เข้าทีมหลักเลยสักครั้งเดียวนะเพราะราคามันแพงนะครับร่างนี้ราคาก็ยังแพงอยู่นะเออ โอเคนะผมมาทิอุส โอ วี อาร์ ร้อยสามนะผมเมสส้มเทนสามสิบตันนะผมตำแหน่งบ้องโคตรเยอะ ซี บี ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม นะครับ พลังงานห้าดาวเต็มอีกแล้วนะผมถ้า skill สี่ดาวนะผมคุณสมบัติมีฟรีคิกทรงพลังยิงประตูอยู่ที่ไกลแล้วก็แรงแรงฮึดและลอกสองก็คือ เวลาเราตามคู่แข่งอยู่เนี่ย สมมติเราตามอยู่ประมาณเอ่อศูนย์หนึ่งใช่ไหมแล้วมันท้ายเกมแล้วปั๊บเนี่ยโรท่ามาทิอุสอ่ะจะเหนื่อยยากนะมันจะไม่เหนื่อยเลยนะมันจะเหนื่อยยากมากนะครับเนี่ย ถือว่า very good มากมาทิอุสนะผมจะอัพเป็นเนี่ยผมโล่สี่นะผมนี่มันจะได้เป็นกองกลางตัวตัดเกมเอ้ยตัวตัวตัดเกมเออตัวตัดอะไรอะ ขออภัยนะแล้วก็เนี่ยผมอัพสภาพร่างกายอีกหนึ่งนะผมนี่ค่าพลังคือเขียวหมดทุกอันนะสมดุลมาก ก็คือฝีเท้าอยู่ที่ร้อยยี่สิบสี่การยิงร้อยสิบเก้าการส่งบอลร้อยสามสิบเก้าการเลี้ยงบอลร้อยสามสิบสี่การตั้งรับร้อยสามสิบสามสภาพร่างกายร้อยเจ็ดนั่นเองนะครับ ไส้ในประมาณนี้นะผมเนี่ย ถือว่า very good มาก นี่ผม work rate เป็นสูงๆเลยนะครับนี่เนี่ยผมชอบมาเทอุสมากนะมันสมดุลไปหมดทุกอย่างนะทั้งยิงทั้งรับทั้งรุกทั้งจ่ายมันได้หมดเลยนะมาเทอุสอะ ต่อไปพอสโคนะผมตัวนี้ ตัวนี้ โอ วี อาร์ ร้อยสี่นะแปลกกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับร้อยสี่เทสามสิบตันนะ โอ วี อาร์ ร้อยเก้านะผมตำแหน่งพวก ซี เอ็ม พลังงานห้าดาวเต็มเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะรอบนี้นะผมเน้นพลังงานนะครับถ้า skill อยู่ที่สี่ดาวนะผม skill ที่ผมเอาจะเป็นเอ่อนี่ครับผมเนี่ย ผมบอกเลยถ้ากองกลางคุณอะอยากให้อยากให้มันเด่นเรื่องเกมรุกผมแนะนำให้ทุกคนอัพเอ่อ skill นี้ก็คือกองกลางกึ่งปีก มันจะได้ทั้งพลังงานการควบคุมบอลการยิง แล้วก็แรงความแข็งแรงการยิงลูกไกลแล้วก็สมดุลนะครับเนี่ยผมชอบมากนะมันคล้ายๆพวกซีดานอย่างที่ผมเล่าไปให้ฟังในคลิปกันก่อนนั่นแหละนะครับ ซึ่งถ้ากองกลางคุณมีคุณสมบัติเนี้ยแล้วคุณอยากให้มันอ่าเน้นเกมรุกเนี่ยคุณมาอัพคุณสมบัตินี้ได้เลยนะครับอีกอันนึงก็จะอัพอะไรก็ได้อัพจ่ายหรืออัพตั้งรับก็ได้ แต่ว่าผมอัพตั้งรับนะครับเนี่ยเพราะว่าสโคแบบ คืออย่างไหนมันก็เด่นรุกอยู่แล้วไงนะครับก็ถ้ามันปะทะก็ให้มันปะทะแบบพอได้ดีกว่านะครับเออแต่ว่าไม่เด่นนะไม่เด่นเท่ามาติอุสนะ ขนาดเท้าขวานะผมนี่ฝีเท้าที่ร้อยสิบเก้าการยิงร้อยยี่สิบหกการส่งบอลร้อยสี่สิบหกการเลี้ยงบอลร้อยสี่สิบ การตั้งรับเก้าสิบหกสภาพร่างกายร้อยเก้านี่นะผมนี่ คุณสมบัติมีเน้น tackle ส่งลูกไกลยิงไปที่ไกลแล้วก็ playmaker นะนี่ถือว่าสมดุลมากตัวนี้นะครับ นี่ไส้ในนะ work rate เป็นปัดสูงไอ้สูงปานกลางนะขออภัยสูงปานกลางนะ very good มาก โอเคนะผมแล้ววันนี้ผมก็มากับแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง narrow นั่นเองนะผมมีหน้าเป้าคู่เป็นมามุชกับบูตากินโยนั่นแล้วก็สีแดงกลางที่เราเสริมมาวันนี้นะแล้วก็มีรูโนตาวาเลสลูซิโอซาลิบาตูลามแล้วก็มีบูฟอนนั่นเองนะผม สำรองมีสลาตันลิเบอรี่แล้วก็ลาฟินยานั่นเองนะผมประมาณนี้ผมเป็นเซต โอ วี อาร์ ร้อยเก้านะผมเดี๋ยวผมจะเอาทีมนี้ไปเล่นในตาเอ่อไปเล่นใน rank นะขออภัยนะไปเล่นใน rank ตาแรกกันเลยนะผม ไปเดี๋ยวเราไปเล่นใน rank ตาแรกกันเลยดีกว่านะผมไป โอเคนะผมเจอเป็นหน้าของเชลซีนะชื่อฟีโก้นะ อืมเฮ้ยสีชุดเขาฉูดฉาดมากนะสีเราแบบชุดสูทไงแบบเรามาหรูหรานิดหน่อย เฮ้ยโก เฮ้ยเพนในโตมแน่เลยถ้าเขาใช้อย่างนี้นะคือผมก็ไม่รู้นะผมไม่ค่อยได้ใช้โกเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบหลากหลายแหละแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่รู้จักนะครับ มามามามันต้องมาลองดูนะครับ นะครับผมสมบัติแรกนะครับกองกลางเราโซกราเตสฟอร์สโค อะไรว่ามาทิอุสแล้วก็ลอยคีนนะ ผมอยากลองลอยคีนกับมาทิอุสแล้วก็ฟอร์สโคมากนะ รอยคีนโอ้โหโอ้ยโอ้ยซาลิบา รอยคีนมาก็แย่งว่าวซะแล้วนะครับมันไม่แปลกครับผมไปกดแย่งแบบแล้วมันอยู่ไกลอ่ะอยู่อย่างไกลด้วย เอ้ยผิวเหรอรอยคีนไงนี่ไงนี่ไง เนี่ยกับตันรอยคีนนะความดุดัน เฮ้ยจะเติมสูงเหรอจะเติมสูงเหรอเฮ้ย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 โอ้โห ความเร็วมันก็ได้อยู่แหละ <laughs> ความเร็วรอยคีนก็ได้อยู่แหละ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมใช้นะผมไม่รู้นะว่ามันจะเติมขึ้นสูงนะเอออย่าว่ากันนะเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมดูแค่หน้าตานะครับแล้วก็การ์ดนะถ้าสวยก็เอามาใช้นะครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่โซกเตส โซกเตสเลยเช็คมาโอ้ยโอ้ย ชนกับอาบดีเปเล่ เอาแล้ว คุโบไวคุโบไว นี่ไงคุโบไวเออเฮ้ยจานเข้าข้างเรานะขอบคุณครับจาน ตอนนี้ผมซื้อมานะประมาณห้าร้อยเอ็ม นะครับจานรอบนี้ถูกมาก โอเคไปเลย มามุดมามุด มามุดโอ้โหยังไม่ได้สับเลยเฮีย คุโบ ใจเย็นนะใจเย็น แทงแน่นี่ไง เนี่ยสโคสโคสโคหลบมาได้นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเยอะอย่าเยอะ <laughs> คือผมไม่ได้กดท่านะมันกดเองนะ เกือบโอ้โห กระอ้ารอยคีนดัก มาดูครับผม มามาลองความเร็วซะหน่อยเป็นไง ได้อยู่นะเลนเช็คท่าอะไรได้หมดเลยนี่ความแข็งพอมีนะครับ โซกเตส โซกเตสโอ้โห แต่มันก็ตัวใหญ่นะมันก็เบียดเขาเบียดเขาได้แหละ แต่ไม่ใช่กับจังหวะนี้นะย้ำว่าจังหวะนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้นะ มันอยู่ที่จังหวะจริงๆนะครับนี่ไง โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว ว้าวว้าวอันตรายมากโอเคนะผมครึ่งแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็ผัดกันลุกนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาลุกเรามากกว่านะครับ คือช่วงนี้ฝีมือผมตกนะผมไม่ค่อยว่างได้เล่นเลยนะครับ โอเคมามุด ไปที่โซกเตส ตูลามอันแน่หลบ อันแน่มันที่บูตาเกนโยเฮ้ยเห็นช่องแทงไงมาทูดมาทูด หลบมาได้โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหนี่มันแบบ ได้ได้ได้ฟรีคิกฟรีคิกผมตั้งเป็นใครว่าลอยคีนซะด้วย อืม หาช่องดีกว่าไหมพอสโคไป พอสโคไม่ใช่พอสโคที่มันบูตาเกนโยนี่ไง พอสโคมันจะหัวแบบส้มๆนิดหน่อยนะ ผมก็นึกว่าไอพอสโคเออนะครับเห็นบูตาเกนโยพอสโคนะครับตัวมันเล็กเหมือนกันนะครับ ผมรีบดูบูด้วยแหละนะครับลืมดูทรงผมเลยก็ว่าอยู่ ชื่ออย่างยาวนะพอสโคนี่ไง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บูตาเกนโยขึ้น บูตาเกนโยนี่นี่มาทิอุสเฮ้ยผมหลอนนะขอขอขอไปนะเคเคเคหาช่องบูตาเกนโย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนี่ไงโซกเตสโซกเตสมาแล้วยิงเลยดิโอ้โหแล้วใส่เท้าในทำไมนะเฮ้ยเท้านอกดิ เฮียจะใส่เท้านอกทำไมล่ะครับเฮียโซเฮียโซเตส เฮ้ยเฮ้ยลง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 ดูไม่เดสดูไม่เดสเองไวเองไว โอ้ยใจใจเหรอใจโค้งจัด โอเคพอสโค กลางเรามีความเร็วทุกตัวเลยนะเนี่ยชอบอี อ้าว แทงไปดิโซกาเตสโซกาเตสนี่ไง เอาอ่ะนี่ก็ครั้งแรกนะที่ผมใช้โซกาเตสจริงจังนะส่วนใหญ่ก็ซื้อมาเล่นๆนะนะครับเนี่ยสวยมากนะลูกนี้แทงมานะครับเวลิกุลมากจริงๆจะวิ่งไปยิงก็ได้นะแต่ว่า ปั้นนั่นแหละนะพูดง่ายคือปั้นนะเออ นะครับ ขอโทษใจเย็น นี่ไงโหยโซกาเตสเองยืนเฉยๆแล้วก็เอาบอลมาได้ เวลิกุลมากพอสโคครับจ่ายไป ยังยังยังพอสโควิ่งหลุดคอนเนอร์แบลลี่มานั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอ้โหล้ำ ไม่แปลกครับคอนเนอร์แบลลี่เขาขึ้นมาใช่ไหม เอ้ยเออเขากับดักล้ำหน้ากับดักล้ำหน้าใช่เปล่าวะ ไม่รู้นะพูดมั่ว <laughs> ขอไป แต่เราล้ำนั่นแหละถูกแล้วคือถ้าพอสโคไม่วิ่งก็ผมก็ไม่จ่ายนะแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ล้ำไงเพราะจ่ายไม่เป่า กว่าจะเป่าก็จะถึงโกอยู่แล้วนี่ร้อยคีนโอ้โหเบียดอะเบียดกระเด็นเลยเนี่ยกระเตสสุกเตสโอ้ยอ้าวอ้าวอะไรนับนึกว่าจะจ่ายแรง เอ้ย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 อ่า ดูโนเมนเดสมัน เอ็ม วี พี ครับ เกมนี้ยกให้ดูโนเมนเดส เอ็ม วี พี นะครับแล้วก็ยกเครดิตให้โซกเตสนะครับแล้วก็บูตาเกนโยนะยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งนะโซกเตสยิงไปหนึ่งลูกนะครับผมโอเคนะผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในตาต่อไปกันเลยนะผมไป โอเคนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ World Class หนึ่งนั่นเองนะ ตั้งแต่เกมรีมาสองสามวันนี้ผมก็ไต่มาสี่ห้า rank นะก็ถือว่าเยอะนะแต่จริงๆมันก็ไต่ง่ายแหละนะครับ rank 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 แรกๆอย่างเงี้ย นะครับ นู่นนะมันจะไปยากตรงตำนานนะครับช่วงตำนานสองต้องตำนานสามสองหนึ่งเนี่ยเริ่มจะยากแล้วนะครับ บอกเลยนะครับ เอฟ ซี Champion ไม่เหลือเอาจริง โอเคนะผมมูตากันโยไปลอยคีน ตูลาม อืมอืมอืมห้ามออกห้ามออกเหมือนจะออกมีโซกเตสโชว์ความผิวหน่อยอัพเลี้ยงบอลมาอัพเลี้ยงบอลมา โอ้ยนี่ครับผมที่ผมบอกแหละตัวมันทื่อนะครับ มามุดเฮ้ยพอสโควิ่งวิ่ง วิ่งโอ้ไม่ได้ เฮ้ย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 ใจเย็นเว้ย น้องบ่าวยาลาน้องบ่าวยาลา นี่ไง เด็กยาลาที่จริงใจ โอเคพอสโค อืมข้างๆก็มี ข้างๆก็มีนะเฮีย เอาโอ้ยยกยกพอสโคไง เฮ้ยไหลไหลไหลโอ้ยวิ่งมาว่ะใจยังสวย มานะสโคเกมเกมลูกแรกมาล่ะ ลูกแรกมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหตัวมันเล็กก็ดีแล้วเบิร์นอ่ะตัวอย่างใหญ่อ่ะ โอ้เหมือนมดกับช้างต่อยกันเอาจริง คือจริงๆอ่ะเบิร์นมันกระเด็นไปก่อนนะอยู่ดีพอสโคก็สะดุดล้มตามนะ ผมก็นึกว่าจะยืนแข็งไงขึ้นขึ้นมาเอาบอลต่อ ไม่ได้นะ อ้าวอ้าวเปิดดิโหไม่น่าได้ตัวอย่างใหญ่เลย <laughs> เบิร์นตัวอย่างใหญ่เลยครับ พอสโคตัวแค่เนี้ยนิดเดียว ใจเย็นนะ เฮ้ยเด็กยะลาเด็กยะลาร้อยคีนร้อยคีนดึง ให้ เอ ไอ ให้ เอ ไอ ไล่ให้ เอ ไอ ไล่เราไม่ไล่เราไม่ไล่ เนี่ยมัทธิอุส โอเค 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 อืมโอ้ยได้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 ความแข็งโอเคโอ้ไม่ได้นะครับแต่ยังไงเราได้ฟาว โอเค อืม ยิงเลยเหรอเอาดิ ปึ๊บ โค้งโค้งอ่ะโอ้โค้งไปเปล่าโอ้ แล้วแล้วโก ดี เค อาร์ นะลืมดู จ่ายใกล้โอ้ย นี่เด็กยะลาเด็กยะลาเด็กยะลาพอสโคไงเนี่ยเน้นแท็กเกิลอ่ะ เฮ้ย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 โอ้ยอุ้ยหลบมาได้เหมือนกันนะสโคก็มีความพิ้วอยู่นะเนี่ย แต่จานเป่านะแล้วเราก็โดนเอ่อ น้องน้องยะลาแย่ง ยะลาเออผมพูดไม่ค่อยชัดนะขออภัยนะ อ่าใจติด ขึ้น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 คีนคีนอืมยังไม่ได้เล่นเลยเฮียซัมบอต้ามาแล้วละ โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย โอ้ยอ้าวอ้าว อะไรเขาเนี่ยลามีนผม อ่าได้อยู่ได้อยู่นะ ม้วนม้วนม้วนไปก่อนหนึ่งตลบ แล้วไหลให้มามุด มามุดไหลให้เกนโยเกนโย open up โอ้ยความแข็ง open up อีกรอบโอ้โห โอ้โหเนต้าเองก็ไวเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไปยาวเลยเหรอเราไปยาวเลยเหรอ ใจเย็นใจเย็นมานี่ เอาแล้วบุฟฟอนบุฟฟอน เฮ้ยเอาเอาแบลลี่แบลลี่นี่ไงแบลลี่แบลลี่แบบช้าไปจังหวะหนึ่ง เกลียดผมเกลียดลูกอย่างนี้มากได้ได้ได้นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยบุฟฟอน ยัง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 รับรับรับอืมสวยมาก ข้าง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  เอาแบบเน้นปลอดภัยเน้นปลอดภัย มาเลยมาเลย เฮ้ยหลังหายเนี่ยเนต้า หลังหายนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วตูรามตูรามเว้ย เฮ้ยโอ้โหเบิร์นโอ้โหนี่มันเอาเรื่องนะเนี่ยมาตัวใหญ่ด้วยไง โซกเต้ผมก็ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่พอกันนั่นแหละ เวอร์ซี่ เฮ้ยเองจะตอกผ่านซาลิบาเหรอเฮ้ยแล้วทำไมมันค้างล่ะเฮียฮัลโหล ต้องดักจังหวะเนี้ยไม่ดักไม่ได้นี่ไงไวคิน อืมโซกเตสโซกเตสไหลไหลมาทุดมาทุด มาทุดไหลโอ๊ยปึ๊บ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 ปั๊บปั๊บ มามุดมามุดมามุดมามามุดมามามุดมา หาช่องหาช่องใจให้สโคหาช่องใจให้สโคสโคเองก็เข้ามาหน่อยสโค เอาไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้เล่นเช็คแล้ว power shot เลยอ่ะไม่ได้ คิดเลยไม่ออกบอก power shot อ้าวอ้าว อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ไม่ยิงไม่ยิง นี่อันนี้สโคนี่สโค ไม่ไม่โซกเตสโซกเตส โซกเตส โซกเตสโซกเตส มันจะจ่ออย่างนี้มันก็ต้องเข้าแล้วแหละ นี่ ชอบจริงอีกเนี้ยมันใส่ซ้ายใส่ขวาได้หมดเลยนะ ดูนะผมชอบใช้ลูกอย่างนี้มากนะมันเป็นลูกสูตรลูกทำมาหากินอีกลูกหนึ่งของเราเลยนะ ปึ๊บนี่นะสาเหตุที่ผมไม่ยิงเลยเพราะว่า คือแบบกลัวไงนะครับกลัวเขาวิ่งมาประกบเราทันนะ โอเคนะอืมเฉียดฉิวมาได้ เฮ้ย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 ยังไม่จบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับสกอร์นะเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับผลสกอร์ เฮ้ยน้องยาลาน้องยาลา อ้าวหมดเวลาเรียบร้อย โอเคนะผมประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันเลยนะผมไป โอเคนะผมมาเริ่มจากรอยคีนนะผมเต็มสิบเนี่ยผมให้ไปเลย แปดจุดห้าถึงเก้า คือชอบอ่ะนะชอบมากตัวนี้นะมันดุดันอ่ะดุดันแล้วมันวิ่งเข้าไปแบบแย่งชาวบ้านเขาโคตรดีตัวเนี้ยผมให้สไตล์นะมันออกแนวคล้ายๆแบบเวียร่าอ่ะออกแนวคล้ายๆเวียร่าแต่ว่าจะความแข็งความดุดันจะไม่เท่าเวียร่านะเพราะตัวนี้ตัวเล็กกว่า แต่เรื่องแบบว่าเรื่องการแย่งบอลการ tackle เนี่ยชอบมากตัวนี้นะเต็มสิบเอาไปเลยนะแปดถึงเอ้ยแปดจุดห้าถึงเก้านะขออภัยนะตัวนี้โคตรชอบนะตัวนี้ ข้อเสียของมันก็น่าจะเป็นที่ความพลิ้วนั่นแหละนะความพลิ้วของมันแค่สองดาวนะครับแล้วก็เท้าสามห้าแล้วบางจังหวะรอยคีนมีจังหวะเติมสูงเติมไปนู่นนะกองหน้าแล้วความเร็วตัวเองก็ไม่ใช่มีนะครับ คือแบบแทบจะแซงมาได้ถึงความเร็วจะมีนะแต่ผมไม่รู้จะเล่นท่ายังไงอ่ะนะเพราะมันสองดาวอ่ะนะเออ โอเคนะผมแต่ว่าก็ถือว่าดีนะด้านเกมรับนะผมมองว่าโอเคนะ very good มากนะครับ ใครต้องการทำ full แมนยูอะไรเงี้ย full ตำนานอะไรเงี้ย ผมว่ารอยคีนตอบโจทย์นะครับร่างนี้นะครับ very good มากนะผมชอบเนี่ยคุณสมบัติเน้น tackle ที่สุดอะนะครับ คือมัน คือผมชอบตรงที่แบบมันเน้น tackle จริงๆอะเออเวลาเรากดเน้น tackle นะมันก็จะเน้นให้เราจริงๆนะครับคือ very good มากนะครับตัวนี้รอยคีนนะครับส่วนราคานะผมก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าล้านนะครับจริงๆมันลงไปสี่สิบแล้วแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมานะครับคือสาเหตุที่มันแพงเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยตำนานแมนยูสองการ์ดสวยนะครับแค่นี้เลยสาม เอ ไอ น่าจะไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะ เอ ไอ อ่ะนะครับแต่สำหรับรอยคีนเนี่ยสำหรับผมอะคือเก่งนะครับการ์ดสวยเลยตัวนี้นะครับไปซื้อกันได้นะผมไปตามกันได้นะผมตัวนี้รอยคีนนะครับ very good มาก ต่อไปนะผมจะเป็นทางด้านของ ซี เอ เอ็ม ก่อนแล้วกันนะครับ โซกราเตสตัวนี้ชอบมากนะชอบมากนะครับคือผมเคยเล่นเขาแค่ร่างเก้าห้าที่เป็นร่าง ที วาย ปีที่แล้วนะ โอ วี อาร์ เก้าสิบห้าร่างนั้นนะก็เฉยๆนะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่พอมาเล่นร่างที่เก่งแล้วเนี่ยผมรู้สึกโคตรชอบตัวเนี้ยโซกราเตสอะเอาจริงนะ คือร่างเนี้ยคืออ่ะข้อเสียของมันนะอ่ะเดี๋ยวให้คะแนนก่อนแล้วกันนะให้คะแนนก่อนคะแนนเนี่ยเต็มสิบเนี่ยผมก็ให้ไปอยู่ที่ประมาณเก้าอ่ะเก้าไปเป๊ะนะครับเก้าไปเป๊ะเลยนะครับยังมีข้อเสียอีกเยอะเลยนะโซกราเตสนะแต่ผมให้ไปเก้าก่อนนะครับ ข้อเสียเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะความพลิ้วครับความพลิ้วหายนี่ขนาดอัพเลี้ยงบอลแล้วนะความพลิ้วยังไม่ค่อยได้เลยนะความพลิ้วอะนะโซกราเตสเวลาสับอะไรเงี้ยเล่นท่าช้าไปหมดเลยนะเลนเช็คอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยพลิ้วข้อดีเล่นได้เต็มเกมแล้วก็ไม่ลงต่ำอ่ะไม่ลงต่ำช่วยเกมรุกดีนะคอยจ่ายบอลให้เพื่อนจ่ายแม่นอ่ะนี่คือข้อดีนะการยิงแม่นคมแน่นอนนะเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดตัวนี้นะความเร็วพอมีนะครับ ก็ข้อเสียหลักๆใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่เรื่องความพลิ้วนั่นเองนะครับก็เลยหักไปหนึ่งคะแนนนั่นเองนะครับส่วนสภาพร่างกายเนี่ยเรื่องความแข็งความก้าวร้าวเนี่ยความก้าวร้าวเนี่ยความก้าวร้าวเนี่ยขออภัยนะครับความก้าวร้าวไม่ค่อยมี แต่ว่าความแข็งมีเพราะตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับบางทีเจอคานาวาโรอะไรอย่างเงี้ยถ้าคานาวาโรเขาแบบวิ่งตามหลังกันแล้วเขาดึงเราอะโซกเตสมันเอาอยู่นะเพราะมันตัวใหญ่กว่าไงเออตัวนี้ก็ถือว่า very good มากนะส่วน work rate เนี่ยไม่ไม่ติดอะไรนะ work rate คือไม่ลงต่ำนะเน้นบุกด้วยซ้ำนะ work rate ควรจะเป็นสูงปานกลางมากกว่านะครับตัวนี้นะ very good มาก ส่วนโอนย้ายนะผมก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ เอ็ม นะราคาถูกมากนะเอาจริงเนี่ย ผมว่าสาเหตุที่มันแพงก็อย่างที่ผมบอกแหละมันเป็นตำนานราคามันสวยครับแล้วมันเป็นตัว meta เก่าด้วยนะครับเขาเลยแห่ซื้อกันนะครับอันนี้ไม่แปลกนะครับอันนี้คือเราไม่ต้องสงสัยอะไรมากนะครับแค่รู้แค่ว่าถ้าเป็นตำนานอ่ะเกมเนี้ยตำนานทุกตัวจะแพง ไม่ว่าจะตำนานใหม่ตำนานคนรู้จักน้อยหรืออะไรเนี่ยคือจะแพงมากยกเว้นพวกตำแหน่ง ซี ดี เอ็ม อ่ะนะครับ ซี ดี เอ็ม นี่คือตำนานเลยก็แล้วอะไรก็แล้วราคาถูกนะเพราะมันมีมันไม่ค่อยมีคนใช้นะเออ ยกเว้นตัวจะดังๆอ่ะอย่างเช่นมัตติอุสหรือเวียร่าอะไรเงี้ยนะเขาก็จะไปซื้อพวกนั้นกันนะ ส่วนโซกาเต้ก็ เจ็ดสิบ เอ็ม ครับไปซื้อกันได้นะไปตามกันได้ตัวนี้นะ very good มากถนัดสองเท้านะนี่คือข้อดีนะชอบมาก ต่อไปเป็นทางด้านของมัตติอุสนะผมตัวนี้ก็ สำหรับผมนะตอนซื้อมาตอนซื้อมาแล้วเห็น stat เนี่ยรู้สึกว่าว้าวเหมือนกันนะแต่พอลองเล่นจริงๆครับกลับรู้สึกเฉยๆมากกว่าแบบเอาจริงนะอันนี้ความคือความคิดเห็นส่วนตัวนะเอาจริงอะนะเต็มสิบผมเอาไปให้สัก แปดจุดห้า พอตัวเนี้ยคือข้อดีก็ลุกได้ลุกดีมากด้วยตัวเนี้ยนะขยันบุกด้วยตัวเนี้ย very good นะสำหรับเกมบุกของมาติอุสนะครับแต่ที่ผมอัพสภาพไออัพตั้งรับมาเนี่ยเพราะผมคิดว่ามันจะแบบว่าคล้ายๆเวียร่าไงที่รับแล้วก็ลุกได้เหมือนกัน แต่มาติอุสนะกลับไม่ค่อยช่วยเกมรับเท่าไหร่นะสำหรับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะใครจะว่าผมเล่นไม่เข้ามือหรือว่าผมเล่นกากอันนี้ก็ก็อันนี้นะข้อความคิดเห็นนะมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆนะคือผมในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามาติอุสเนี่ยไม่ค่อยช่วยเกมรับเท่าไหร่นะจะเด่นไปหน้าของเกมรุกมากกว่า นะครับคือเอาจริงนั่นนี่คือแบบเท่าที่เล่นมาเลยนะประมาณ สามสี่ ตาเหมือนกันนะเท่าที่ผมเล่นมานะมาติอุสไม่ค่อยช่วยเกมรับนะจะเด่นไปหน้าของเกมรุกมากกว่า ตัวนี้สำหรับผมเนี่ยคือถ้าเทียบกับร่าง เก้าสิบเก้า อ่ะที่เป็นร่างยูโรอ่ะที่เป็นเยอรมันยูโรเก้าสิบเก้าอ่ะนะ ซี ดี เอ็ม อ่ะร่างนั้นผมว่าเก่งกว่านะผมว่า เอ ไอ ฉลาดกว่าแบบว่าเน้นแย่งเน้นลุกอะไรเงี้ยได้หมดเลย นะพอมาร่างนี้ก็รู้สึกเฉยๆมากนะนะสำหรับมาติอุสนะก็เอาไป แปดจุดห้า พอนะ ส่วนเรื่องการบุกนี้ผมชอบเหมือนกันนะมาติอุสเน้นเน้นลุกได้ดีมากนะตัวนี้นะ very good เลยนะส่วนราคาเนี่ยแพงนิดหน่อยนะครับร้อยกว่า เอ็ม เลย เพราะว่าตัวมันเป็นตัวที่สมดุลมากนะทั้งรับทั้งลุกไงนะแต่ว่าใครอยากจะซื้อตามผมเนี่ยมามาดูผมรีวิวก่อนนะมาดูผมใช้จริงก่อนนะถ้าสมมติคุณคิดว่าอ่ะคุณรับมันได้ที่ไม่ช่วยเกมรับคุณอยากเอาแบบเอาแบบเล่น meta เก่าก็มาซื้อได้นะมาติอุสไม่ได้ว่ากันเนาะเออ ประมาณนี้ผมสำหรับโลทามาติอุส โอเคนะผมต่อไปเป็นพอสโคนะผมตัวนี้คือตอนนี้ก็ชอบมากนะครับตัวนี้นะเต็มสิบเนี่ยผมให้ไปอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้าถึงเก้า เลยนะครับตัวนี้นะคือ very good มากนะผมพอสโคนะ คืออ่ะเริ่มจากข้อดีก่อนข้อดีเนี่ยลุกดีนะยิงคมมาก คือวิ่งไม่ได้ไวเท่ามาติอุสนะแต่ยิงคมมากนะครับยิงไกลเนี่ยมีตาหนึ่งเราผมไปกดยิงไกลใช่ไหมแล้วมันชนอ่าชนเสานะนั่นผมน่าจะไม่ได้ตัดเอาลงนะแต่ว่าผมพูดให้ดูนะเพราะว่าสโคเนี่ยผมลองไป power shot ใส่บอร์ดดูอะไรละมันคมมากตัวเนี้ยชอบนะครับคือเนี่ยด้วยความที่เขามีคุณสมบัติเนี่ยยิงประตูจากที่ไกลนะแล้วมันอัพอันนี้ได้อีกนะเนี่ยกองกลางกึ่งปีกอ่ะมันจะได้พลังยิงนะมันจะได้พลังยิงแล้วก็การยิงลูกไกลเพิ่มอีกนะบอกเลยว่าโคตรดีเข้าไปอีกนะตัวนี้พอสโคนะ ใครซื้อมาเนี่ยผมแนะนำให้อัพกองกลางกึ่งปีกนะเอาจริงนะนะเพราะว่ามันมันเน้นลูกดีมากตัวนี้นะคือขยันบุกอ่ะเหมือนผมได้กองหน้าคืออ่ะมัทธิอุสกับพอสโคเนี่ยเหมือนเป็น แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู ผมเลยนะครับแล้วผมผมเล่นแผนสี่สองสี่เลยนะครับเอออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ คือ very good มากสำหรับพอสโคนะเท้าขวาเนี่ยมีปัญหาไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะจะมีปัญหาเรื่องลูกปั่นนะ power shot เนี่ยบางทีเข้านะ power shot ด้วยเท้าซ้ายมีโอกาสเข้าเหมือนกันนะเอออย่าอย่าหาไปเล่นนะมันยิงเข้าจริงนะผมลองดูละนะ เออส่วนข้อเสียพอสโคเนี่ย คือมันด้วยความเร็วที่ช้ามากนะเวลาแบบว่ายังไงอะสับตอกอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยพุ่งนะเพราะตัวมันช้าแล้วตัวเล็ก โดนซาลีบาฟันไดหรือโรลงบองอะไรเงี้ยชนกระเด็นนะปิวแน่นอนพอสโคนะครับ แต่มันพอช่วยเกมรุกได้อยู่นะแบบว่าพอแบบเอ่อเน้นเลี้ยงหลบเลี้ยงเช็คหลบแล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนได้อยู่นะครับตัวนี้นะก็เอาเป็นตัวแบบว่าเน้น support เพื่อนแล้วกันนะ support เกมรุกนะครับตัวนี้ส่วนเรื่องเกมรับเนี่ยก็ได้อยู่นะอ่ะก็ได้อยู่นะครับแค่คำว่าพอได้นะไม่ได้หมายถึงว่ากากนะแต่ว่าพอได้เฉยๆนะเออเพราะเพราะเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติเน้น tackle เหมือนกันนะผมสำหรับพอสโคนะ ตอนนี้ very good มากผมตัวนี้ราคาเนี่ยร้อยกว่าล้านเลยนะพอๆกับเอ่อแมทธิอุสเลยนะเอออย่างที่ว่าแล้วมันเป็นตำนานแมนยูด้วยแหละนะตำนานทีมดังๆเนี้ยเขาก็แห่ไปซื้อ full team กันนะครับมันก็เลยราคาแพงนะเป็นธรรมชาติของเกมนี้อยู่แล้ว โอเคนะผมประมาณนี้เลยสำหรับการเสริมกองกลางของเรานั่นเองนะผมมี ซี ดี เอ็ม หนึ่ง ซี เอ็ม หนึ่ง ซี เอ็ม คู่นั่นเองนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยคือผมจะเสริมกองหลังนะครับซึ่งผมคิดว่าจะเสริมเป็นแบบ ไม่ถึง โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า นะครับคือผมอาจจะซื้อเสริมเสริมได้ไม่สุดนะเสริมได้ไม่สุดเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยงบของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะนะถ้าผมเอาร้อยห้าทั้งทีม ตังเนี่ยไม่เหลือแน่นะครับแล้วถ้าขายออกเนี่ยคือมันหมดคอนเทนต์เนี่ยผมก็ขายออกใช่ไหมมันก็แทบจะไม่แทบจะภาษีเนี่ยแทบจะแบบโหไม่ไหวนะก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าผมจะพยายามใช้ทีมนี้ให้แบบว่ามีประโยชน์มากที่สุดก็คือการไต่ rank กันเองนะครับตอนนี้ก็เริ่มไต่มาแบบใกล้จะตำนานหนึ่งละเอ้ยใกล้จะตำนานห้าละนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพราะว่าเราใกล้จะจบคอนเทนต์หนึ่งพัน sub กันแล้วนั่นเองนะผมโอเคนะผมประมาณนี้ถ้าหากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TC TIGER Control นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยต้องเอ่อรอดูนะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะโอเคนะผมประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะผมหมดเวลาแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมบาย